ขอทีมงาน แอ๊ดเทวดาจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไปลูกไป
ไป สุดยอดในการเดินทาง อ่ะ เบิ่งกันลุ้นกันไปละ
อ่ะเบิ่งเบิ่งอยู่นี่มันที่เป็นเลขเจ็ดสิบสิบดีเด้อ ที่พี่น้องเพิ่นคุยกันอยู่แถวนี้นะครับ
หกเทียนกระไร
ครับ เห็นเงาเห็นเงา
โมเมเฉยหรอ
ครับเป็นเงาแล้วก็วนเป็นเกลียวเป็นเกลียวอยู่เด้อ
เป็นวงกลม
ครับ มันเป็นวงกลมอยู่
หัวไฟ เริ่มเปิด
วันหนาๆครับ
ฝนก็ย่อยเม็ดบานครับ เรื่องบางนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่า ทิศทางดีมาก
ครับลงบอกไกล
ลงบอกไกลครับ
หมายว่านแล้ว ฮักนี่ ครับเป็นประชากรควันของเขานะฮะ ครับเป็นที่ถนัดนะครับเด้อ
ถนัดถนัดครับ
ครับ ผมพ่อพ่อไปเดินนะครับ
พ่อพ่อเบียด
ร้อยก็หาคะแนนผ่านไป
อยู่กลุ่มควันขาวๆนี่ นี่ลากควันลงมาอยู่นะ เขื่อนบ่มีนี่ละ
ท่านไม่มีราคา
ตกแล้วฝน
เรามันก็ไปเรื่อยๆครับมันก็ไปเรื่อยๆ
ครับผม
เขื่อนบ่ได้เลยนะครับ ก็สาปีนี่ประมาณหมื่นเครื่อง
ผมตรงเลยนะครับ
ผม พ่อบอเดินแต่จะมีความเมาครับเบิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่ มองควันสุดๆนะครับ เบิ่งควันที่มันเป็นเป็นเหลี่ยมนะครับมันเป็นเหลี่ยมนะก็คือ ที่ปันวินหางมันสูงขึ้นไปมองหันนะครับ ครับ ร้อยเจ็ดสิบผ่านไปจากคารามาขออีกสองร้อยได้เติบนะครับ
ที่ห้องเก้าสิบสิบวิ
แล้วแต่หมองแต่บอนท่าน
เออ ท่านเบาอยู่เบาพักนะ
อืมบอกไปใส่มาใส่
วนไปอยู่หมองเก่า
อืม สองร้อยผ่านไป
นั่งอยู่หมองเก่าเด้อพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งมองควันมันเป็นสีสีจางๆเนี่ยนะเป็นคือช่องสีเหลี่ยมๆนั่นท่านทางซ้ายหน้าทางขวาสั่นนั่นเด้อ อ่ะเดี๋ยวไปมันจะเป็นสีเด่นๆก็โมดอกนะครับ อ่ะตำแหน่งหางอยู่นั่นนะครับ ตาบก็เบิ่งได้นะครับ
เออสี่มือสาบลาบด้วยนาฐานบัด
ฮะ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 
หาง
เอาปลายหาง
เสียบ
เอาปลายหางเสียบ
โอ้ยบ่หมานครับท่านเลย
ไหว
โอ้ยปลอดภัยเลยปลอดภัยเลยรถเลย
โอ้ย
ใช่ละ
นิ้วเลยนะครับ
โอ้ยรถรถรถเออปลอดภัยเด้อ
โอ้นี่
ปลอดภัยเด้อปลอดภัยเด้อปลอดภัยเด้อ
นอนมาดี
ปลอดภัยเด้อทางควันนี่ท่านนี่ เดี๋ยวปึ๊ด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 ลงมานี่ท่านนี่ทางควันทางขวานี่ท่านนี่
โอ้ ยเสียบทิ้งเลยท่าน
อ่ะดิ่งเลยนะครับโอ้ยปลอดภัย
บังเด้อบังเด้อพี่น้องบังรถกัน
เออ
ตึ้ง
ไหว สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบ
รถไปได้เสียบเลยนะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบ
เป่าโพด